คุณเบื่อกับความขัดแย้งที่หาทางออกไม่ได้จะฟ้องศาลก็กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายและเวลาที่เสียไปวันนี้จะนำคุณผู้ชมไปรู้จักกับบทบาทของสชอที่จะช่วยไกล่เกลีย่ยข้อพิพาทให้จบลงด้วยดีเพื่อคืนความสงบสุขให้สังคมโดยไม่ต้องเป็นคดีความเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายการ3มนาทีกับอายการแผ่นดิน ในกรณีนะคะที่ประชาชนนะคะมีข้อพิาพาทหรือว่าข้อขัดแย้งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอสัญญาคู่ยืมเงินในเรื่องของที่ดินหรือว่าในเรื่องของทรัพย์มรดกนะคะที่อาจจะมีการแบ่แงทรัพย์แบ่งปันทรัพย์มรดกก็ไม่ลงตัวในกรณีที่เมียใครลูกหนี้ชำระหนี้แล้วลูกหนี้ก็ไม่ยอมชำระหนี้คืนอย่างนี้นะคะการนําคดีขึ้นไปสู่ศาลนะคะก็อาจจะต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็อาจจะเสียเวลามากๆเลยนะคะในการที่จะต้องมีการต่อสู้คดีกันในชั้นศาลนะคะ ในกรณีที่ยังอาจจะยังไม่มีความพร้อมนะคะในเรื่องของกําลังทรัพย์ในการที่จะดำเนินที่จะดาเนินคดีในชั้นศาลนะคะก็สามารถจะไปขอรับความช่วยเหลือได้ที่สํานักงานการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายในบ้านของท่านได้เลยนะคะโดยท่านสามารถจะเดินทางเข้าไปพบกับพนักงานในการแล้วก็สามารถจะนาเรื่องที่ท่านประสงค์จะไก่เลี่ยแจ้งกับพนักงานในการได้เลยซึ่งในกรณีที่ หากเป็นเรื่องที่ทางสํานักง,งานสามารถจะรับการเล่ได้นะคะสํานักง,งานก็จะรับเรื่องของท่านไว้แล้วก็สํานักง,งานก็จะเชิญคู่กรณีฝ่ายหนึ่งนะคะเพื่อเพื่อเข้าร่วมกระบวนการในการากาเปลนและนะครับข้อพิพาทนะคะโดยการให้ความช่วยเหลือดังกล่าวนะคะก็ไม่คานึงถึงรายได,ราไ,ดได้หรือว่าฐานะน,นะคะไม่ว่าจะมีรายได้หรือว่าฐานะใดนะคะก็สามารถจะมาขอรับความช่วยเหลือได้ะคะ่ะประโยชน์ของการไกลเกลี่ยและดะงับข้อพิพาทนะคะก็จะทําให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะคะได้รับผลประโยชน์ทั้งคู่นะคะเพราะว่าเป็นการผลปนให้แก่การ ซึ่งจะแตกต่างจากการนำคดีไปฟ้องที่ศาลนะคะเพราะว่าหากมีการนำคดีขึ้นสู่ศาลนะคะก็คือศาลจะต้องมีภาคศาลนะคะ <สา S 1> ว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายชนะแล้วก็ฝ่ายใดเป็นฝ่ายแพ้คดีนะคะดังนั้นการไกล่เกลี่ยแล้วก็การรับข้อพิพาทก็เป็นทางออกอย่างหนึ่งนะคะที่จะทําให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายไม่ต้องเสียผลประโยชน์นะคะแล้วก็ได้รับผลประโยชน์ก็ถือว่าเป็นการวินวินทั้งสองฝ่ายเลยคะ่ะในกรณีที่คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายนะคะสามารถจะเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วก็ตกลงข้อพิพาทกันได้นะคะ พนักง,งานในการนะคะก็จะจัดทาสัญญาปณีปานอมยอมความให้นะคะซึ่งสัญญาปณีปานอมยอมความดังกล่าวนะคะก็จะมีผลบังคับได้ตามกฎหมายนะคะซึ่งหากว่าคู่สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะผิดสัญญานะคะคู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งก็สามารถจะนาสัญญาดังกล่าวนะคะฟ้องคดีขึ้นสู่ศาลได้ซึ่งสัญญาปณีปานอมยอมความที่ได้ทําขึ้นนะคะก็ถือเป็นพยานหลักฐานสําคัญนะคะที่สามารถจะ ฟ้องมาคับให้คู่กรณีฝ่ายหนึ่งสามารถปฏิบัติตามสัญญาได้ค่ะในกรณีที่ประชาชนนะคะมีความสนใจที่จะเข้ารับบริการของสำนักง,งานในการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายนะคะก็สามารถจะเดินทางเข้ามายังสำนักง,งานในการใกล้บ้านของท่านได้เลยนะคะโดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใดๆนะคะเป็นการให้บริการปรึกษาได้ให้กับประชาชนโดยไม่คิดค่าธรรมเนียมเลยค่ะ